เผยข่าวลือ OPPO Find X8 Ultra จะได้อัปเกรดกล้องใหม่ทั้งหมด พร้อมกล้อง Periscope คู่ ด้วยระยะ 3 เท่าและ 7 เท่า เพิ่งจะเปิดตัว OPPO Find X8 Series ในตลาด global ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องสเปคกล้องของ OPPO Find X8 Ultra ที่จะยกระดับการซูมขึ้นไปอีกขั้นครับ โดย tipster ชื่อดังเผยว่า OPPO Find X8 Ultra จะเป็นเรือธงที่ต่อยอดมาจาก Find X7 Ultra อย่างแท้จริงครับ ที่จะได้อัปเกรดกล้องใหม่ทั้งหมดตามนี้ครับ กล้องหลักเป็นเซ็นเซอร์ LYT 900 เซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้ว กล้อง Ultra Wide เซ็นเซอร์ IMX 882 เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน1.95 นิ้ว กล้อง tele 3 เท่า 75 มิลลิเมตร เซ็นเซอร์ LYT 701 มีเซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน1.56 นิ้ว กล้อง Periscope 7 เท่า 150 มิลลิเมตร เซ็นเซอร์ IMX 882 มีเซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน1.95 นิ้ว ถ้าเทียบกับตอน Find X7 Ultra จะเห็นได้ว่าทั้งระยะและเซ็นเซอร์นี้ที่ใช้จะอัปเกรดขึ้นพอสมควรเลยครับ โดย tipster คาดว่าในกล้อง Ultra Wide จะดีขึ้น 10-20% กล้อง Periscope 3 เท่า เก็บแสงกลางคืนได้ดีกว่า 15-25% ในขณะที่กล้อง Periscope อาจจะดีกว่าถึง 20-30% เลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าดูจากสเปคแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว ดีไม่ดี Oppo อาจจะมีโปรโมทว่า Find X8 Ultra เป็นเรือธงที่มีกล้องหลักทุกระยะเหมือนตอน Find X6 Pro เลยก็ได้ครับ ส่วนสเปคอื่นของ OPPO Find X8 Ultra คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ LTPO OLED ขนาด 6.82 นิ้ว ความละเอียด 2K+ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite ซึ่งคาดว่ารุ่นท็อปสุดนี้จะเปิดตัวทางการที่ประเทศจีนเดือนมีนาคมปีหน้า ส่วนจะวางขายนอกประเทศจีนด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ